เอ่อข่าวกระแสในตอนนี้นะคะ มีคำกล่าวหาหลาย ๆ อย่างที่กล่าวถึงว่าทรายเนี่ยทะเลาะกับพี่โจ้นะคะ แล้วก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้พี่โจ้น้อยใจเสียชีวิต แต่ขออนุญาตแจ้งตรงนี้เลยว่าไม่เป็นความจริงนะคะ วันสุดท้ายที่ทรายคุยกับพี่โจ้พี่โจ้ก็ยังแจ้งอยู่เลยว่าให้ดำเนินการเรื่องอะไรบ้าง และทรายสามารถทำอะไรให้พี่โจ้ได้บ้าง ที่จะช่วยให้พี่โจ้ออกมาจากห้องขังแดนห้านะคะ แล้วทรายก็จะไม่ยอมจมอยู่กับความทุกข์หรือว่าคำกล่าวหาใดๆจากใครก็แล้วแต่ ที่บอกว่าทรายไม่เต็มที่หรือว่าไม่ช่วยพี่โจ้ พี่โจ้รู้ดีที่สุดว่าทรายรักพี่โจ้แล้วก็อยากช่วยพี่โจ้ออกมาจากตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นพี่โจ้ครอบครัวพี่โจ้ครอบครัวทราย เพื่อนพี่โจ้หรือเพื่อนของทราย บุคคลทุกคนที่ประสานงานกับทรายทราบดีว่า priority ของตาของทรายตลอดเวลาที่พี่โจ้อยู่ในเรือนจำคืออยากจะช่วยพี่โจ้ค่ะ
ค่ะมีข่าวถึงขั้นขอโทษนะคะเหมือนกับไปคุยกันตรงนั้นในวันนั้นมีการแบบขอที่จะขอเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงขั้นนั้นจริงไหมคะ
ไม่เป็นความจริงค่ะ ไม่เป็นความจริงทรายไม่มีทางเลิกกับพี่โจ้นะคะ ไม่มีทางเลิกกับพี่โจ้แล้วก็ไม่เคยมีความคิดที่จะทิ้งพี่โจ้
อืม
แสดงว่าวันนั้นพี่โจ้ก็ไม่ได้โวยวายไม่ได้มีการโวยวาย
ไม่มีการโวยวายค่ะ แต่ว่าขอแจ้งลักษณะวิธีการพูดคุยนะคะ โดยปกติเนี่ยเวลาพี่โจ้สั่งงาน ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่เอ่อแจ้งความผู้คุมหรืออะไรต่างๆ เนี่ย เราจะวางโทรศัพท์แล้วก็ตะโกนคุยค่ะ เพื่อให้มันไม่มีใครมารับทราบอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเมื่อวานมีข้อความที่บอกว่าคุณทรายมีโวยวายมีร้องไห้ในช่วงบางจังหวะสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นมันมันคือสถานการณ์นั้นพอเล่าได้ไหมคะ
อืม โดยปกติก็เป็นการสั่งงานนี่แหละค่ะทรายทำอะไรให้พี่โจ้ได้บ้าง เราดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว พี่โจ้ต้องการให้ทรายทำอะไรอีกนะคะเรื่องร้องไห้ทรายบอกตรงทรายจำไม่ได้ว่าทรายร้องไห้หรือเปล่า แต่กลับมาบ้านทรายก็ร้องไห้ได้ทุกวันทรายสงสารเขาตลอดเวลาสองเดือนเนี่ย
อืม
เขาทุกข์ใจเท่าไหร่ทรายก็ทุกข์เท่านั้นทรายอยากช่วยเขาค่ะ
ซึ่งก็เป็นการพูดคุยกันปกติทั้งสองฝ่าย
เป็นปกติค่ะที่ผ่านมาเราก็จะพูดกันแบบนี้ดำเนินการยังไงได้บ้างแล้วทรายทำอะไรได้บ้างพี่อยากให้ทรายทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ใช่ค่ะ
รายจะดำเนินการต่อที่ชอบโพสต์ชอบการกล่าวหา
ทรายว่าคำครหาต่างๆ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะคะทรายทำอะไรทรายรู้ตัวดี พี่โจ้รู้ดีว่าทรายเต็มที่ ไม่ว่าชะตาฟ้าลิขิตให้คนเรามันต้องเป็นยังไง หล่อสวยรวยจนเป็นคู่แท้หรือเป็นคู่พากย์พี่โจ้ไม่เคยต้องคิดมากเรื่องทรายทรายบอกตลอดว่า ต่อให้ชะตาชีวิตลิขิตให้มันต้องยากแบบนี้ทรายก็จะอยู่ทรายจะมั่นคงยิ่งกว่าชะตาที่มันลิขิตมา ต่อให้โลกทั้งโลกหันหลังให้พี่โจ้ทรายก็จะอยู่กับเขา
ให้ปากคำที่เราได้หมดแล้ว
ให้ไปหมดแล้วค่ะข้อเท็จจริงทั้งหมด
ในข้อที่จริง
อะไรนะคะ
ให้ข้อที่จริงที่ที่พูดว่าจริงอย่าง
ใช่ค่ะข้อเท็จจริงทุกอย่างค่ะ
เราได้สอบไป
สอบไปหมดแล้วค่ะ
ถ้ามีไอสอบเนี่ย
วันนี้พี่จูนไป ดี เอส ไอ ค่ะ ใช่
จุดทำดีไอเขาได้มีการกล่าวอะไรพูดอะไรกับเราบ้าง
ก็เป็นการสอบปากคำค่ะ ก็ให้การกับทางเจ้าหน้าที่ไปแล้วค่ะ อยู่ในชั้นสืบสอบสวนสืบสวนค่ะ
จากสังคมที่โอ้ตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเข้ามาถึงตัวคุณทรายโดยเฉพาะคุณทรายเรารู้สึกท้อแท้ใจบ้างไหมแบบโห
อืม ทุกข์เดียวที่ทรายทุกข์คือทรายทุกข์เพราะคิดถึงพี่โจ้ทรายไม่เคยกลัวความจริงทรายทำทุกอย่างเต็มที่ทรายเชื่อว่ามันเป็นที่ประจักษ์ไม่ว่ากับใครก็ตามที่เคยเจอทราย
อืม
คุยกับทรายประสานงานกับทราย สิ่งเดียวที่ทรายคุยคือทรายอยากช่วยพี่โจ้ทรายสงสารพี่โจ้ค่ะ
ณวันนี้อะค่ะทางราชทัณฑ์เองเมื่อวานเขาก็ยังยืนยันว่าเขามีหลักฐานทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการขอย้ายแดนที่พี่โจเองเนี่ยค่ะสมัครใจที่อยากจะขอย้ายหรือแม้กระทั่งเอกสารที่ขอให้ยุติการสอบสวนต่างๆเนี่ยค่ะตอนนี้เรามองได้
อืม เรื่องการขอย้ายไม่ยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่เป็นความจริงนะคะ มันเป็นความทุกข์ของคนที่บ้าน พี่โจ้เขาไม่ได้อยากอยู่ตรงนั้นค่ะใช่ค่ะ
อืม
ไม่ได้เป็นการขอย้ายจากแดนห้ากลับไปแดนเจ็ดใช่ไหมครับ
จากแดนห้าขอไปแดนเจ็ดคือสิ่งที่เรากำลังพยายามดำเนินการนะคะใช่ค่ะ เพราะตอนแรกเราอยู่แดนเจ็ดแล้วเราถูกแกล้งไปย้ายไปอยู่ที่แดนห้าค่ะ
อย่างเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นผลชันสูตรเองหรือว่าทางที่เขาตรวจสอบภายในไม่มีถูกผู้คุมทำร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่มันค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับที่ที่เรากำลังเรียกร้องสมมติถ้าตรวจสอบแล้วเป็นไปตามนั้นเราเราครอบครัวจะยังไงคะ
อืม ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงที่สิ้นสุดแต่ก็ยังไม่สามารถตอบอะไรได้มากค่ะแต่สิ่งที่เราอยากจะพูดคือ
อืม อืม
ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่สองเดือนที่ผ่านมาพี่โจ้อยู่กับความทุกข์จริง ๆ
อืม
อยู่ด้วยความหวาดระแวงใส่เข้าไปเขาก็บอกใส่ว่าเขาหิวข้าว
อืม
เขาทรมาน มันไม่มีทุกข์ไหนที่มันทุกข์เท่าทุกข์หิวข้าวหรอกค่ะพี่เราทำงานเสร็จช้า
อืม
กินข้าวช้าไปชั่วโมงเดียวเรายังทรมานเลย
อืม
แล้วเขาหิวข้าวมาสองเดือนแล้ว เป็นโรคกระเพาะลำไส้อักเสบ
อืม
หนู มัน มันทุกข์จนถึงที่สุดแล้วจริงๆค่ะ
แสดงว่าการที่ถูกรังแกที่บอกก็คือรวมถึงการที่ไม่ให้กินอาหารด้วยเหรอ
มันเป็นโทษหนึ่งที่ถูกตัดออกไปนะคะ คือถามว่าได้กินอาหารไหมได้ทานอาหารนะคะ แต่ว่าไซจะถามเขาตลอดว่าวันนี้พี่ทานอะไร เขาจะบอกว่าเขากินข้าว กินข้าวกับน้ำแกงค่ะ แล้วเขาพูดกับหนูตลอดว่าเขาอยากกินไข่ต้มก็ได้ กินขนมปังก็ได้ กินเลก็ได้ เขาหิวข้าวจริงๆ แล้วหนูต้องมานั่งฟังเขาพูดแบบนี้ หนูจะทุกข์ถึงขนาดไหนคะ หนูเป็นคนธรรมดา ไม่ได้มีอำนาจ ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษเลย หนูไม่ได้ฉลาด หนูเป็นเด็กปกติ ตลอดระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมา หนูพยายามทำทุกอย่างที่สามารถทำได้ ที่หนูคิดว่ามันช่วยให้พี่โจออกมาจากตรงนั้นได้ค่ะ
คุณทรายกับคุณจูนเคยเห็นเอกสารเขาคุณเขาอ้างว่าคุณโจ้ขอย้ายเองตรงนี้มีไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยค่ะ แล้วก็
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่เกิดไม่ต้องเห็นเอกสารฉบับนี้เลย เคยขอดูไหมครับ
เหมือนเป็นเอกสารของภายในค่ะ
เขาขอดูกันไง
พี่โจ้ขอย้ายเองหนูหนูเชื่อว่าข้อเท็จจริงมันไม่มันไม่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ
เราไม่เคยได้ยินเขาพูดเลย
อืมเขาไม่เคยพูดอย่างนั้น
เอกสารก็ไม่เคยเห็น
ไม่เคยค่ะ
สิ่งที่คุณโจ้เป็นเซ็นเองไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
จากใจได้ฟังคร่าวๆนะคะจะไม่รู้ว่ามันเป็น topic นี้ไหม เขาบอกว่าพี่โจ้เซ็นเพื่อขอยุติการร้องเรียนใช่ไหมคะ ข้อเท็จจริงก็คือพี่โจ้มาเล่าให้ใจฟังนะคะ เขาบอกว่าทรายวันนี้ผู้คุมเรียกพี่ไปเซ็นเอกสาร เอกสารเนี้ยก็คือเซ็นขอยุติข้อร้องเรียน ซึ่งมีเงื่อนไขคือให้พี่โจ้เนี่ยถอนแจ้งความเอ้ยถอนถอนข้อร้องเรียนในเรือนจำแล้วก็ไม่ภาคทัณฑ์ไม่ลงโทษทางวินัยพี่โจ้เลยค่ะพี่โจ้เขาบอกทรายว่าวันนี้เขาเซ็นไปนะ แต่ว่า เขาพูดกับในกล้องเพราะเวลามันเซ็นเอกสารเนี่ยมันจะมีการถ่ายกล้อง เขาบอกว่าผมเซ็นวันนี้ แค่ยกเลิกข้อร้องเรียนในเรือนจำคลองเปรมเท่านั้น แต่การแจ้งความคดีอาญาภายนอกไม่ได้ถอนนะครับ
สำหรับ
ซึ่งตรงนี้คือมีหลักฐานชัดเจน
พี่โจ้พูดกับทรายค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดมีปัญหา มีคนมาเอ่อพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็เขาไม่เขายังยืนยันว่าเขาจะลงโทษทางวินัย คือกลั่นแกล้งเราใช่ไหมที่เราไม่มีความผิดอะไรเนี่ย ก็ให้เขาไปเอาเคสออกมาได้เลยพอพี่พูดแบบนี้ในกล้องเขาบอก
ทีนี้เรากังวลไหมคะว่าหลักฐานชิ้นเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นจุดกับทางเรือนจำแล้วมันจะไม่หยุดเลยเนี่ย
พี่บอกว่าเรากลัวไหมคะว่าหลักฐานอันนี้มันจะไม่อยู่ใน
กลัวค่ะ หนูกลัวทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ หนูกลัวว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทุกคนจะทำเหมือนกับว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะที่ผ่านมาที่หนูฟังข่าว ทุกคนก็พยายามพูดแบบนั้น แต่ความจริงก็คือความจริงค่ะ ถ้าเกิดท่านเห็นรูป ซึ่งมันสะเทือนใจหนูมากนะ รูปในห้องขังมันไม่มีใครอยากอยู่แบบนั้น พี่โจ้เขาเล่าให้หนูฟังตลอดว่าสภาพแวดล้อมตอนนี้เขาอยู่เนี่ยมันแตกต่างจากที่เขาอยู่แดนเจ็ดยังไง หนูนึกไม่ออกหรอกค่ะ พอหนูเห็นจริงๆหนูถึงได้รู้ว่ามันแย่กว่าที่หนูคิดไว้มากๆ
ตอนคุยกับพี่โจ้อะครับมีการที่โจ้มีการปรึกษาเรื่องรถไหมฮะว่าเขาแบบถูกเอารถหรูไปจากทนายคนหนึ่งแล้วมีการเอาเงินไปตรงเนี้ยครับ
เอ่อเรื่องรถหายแล้วใครแล้วทนายเอาไปเนี่ย อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะขนาดนั้นนะคะรถหายจริงค่ะ มีการดำเนินการจริงๆ ตลอดระยะเวลาสี่ปีเนี่ย ที่ไซอยู่เนี่ยคือ มันมีหลากหลายคดีมากค่ะ ใช่ค่ะ
รถที่หายไปนี่คือมีคนมาให้เราไปขายมีคนให้โอนไปแหละ
เอ่อเรื่องรายละเอียดเนี่ยอาจจะตอบอะไรไม่ได้มากค่ะ เพราะว่าหนูไม่รู้ว่ามันจะไปกระทบกับอะไร แต่พูดได้เลยว่ามันเกิดเหตุขึ้นจริง ๆ ค่ะ
เป็นเป็นการขายเพื่อเอาไปช่วยเหลือทางคดีด้วยไหมครับตรงนี้
เป็นการรถปลอม
อืม หนูตอบไปหนูกลัวว่ามันจะทำให้คดีมันไม่ไม่เออเสียรูปคดีเลยค่ะ ใช่
ในในระหว่าง
แต่
process เรื่องของการขอช่วยเหลือพี่โจ้เนี่ยครับมีการติดต่อทางนักการเมืองใครสักคนบ้างด้วยนะมันกระแสรายงานว่าแบบนั้นนะครับ
มีค่ะ เดี๋ยวไซจะคือจริง ๆ ที่ผ่านมาเนี่ยร้องเรียนไปเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ไซดูข่าว แล้วก็มีท่านหนึ่งออกมาพูดเรื่องไซดื่มเหล้าใช่ไหมคะไซขออนุญาตชี้แจงชัดๆตรงนี้เลยนะคะ ปกติไซเนี่ยไม่ดื่มเหล้าเพราะไซแพ้ค่ะไซทานแล้วไซจะปวดตัวไซต้องกินยาทั้งแก้แพ้แก้อักเสบแล้วก็ยาคลายเส้นพร้อมกัน แต่วันที่ห้าหกเจ็ดทั้งสามวันนี้พ่อเพื่อนสนิทของไซเสียชีวิต ที่วัดนวลจันทร์สาราหกนะคะ ถ้าเกิดไซจำไม่ผิดไซไปงานทั้งสามวัน หลังจากเสร็จงานทั้งสามวันไปที่ร้านอาหารสองวันแรกมีกันอยู่แค่สี่คนสามคนเขาขอให้ไซดื่มไซก็ดื่มค่ะ กลับมาบ้านไซก็ทานยา วันสุดท้ายไซเห็นว่ามีเพื่อนอยู่หลายคนแล้ว มีคนคอยปลอบใจเขาไซก็กลับค่ะ จริง ๆ แล้วไซไม่รู้ว่าเพราะอะไร มันถึง มีคนพยายามที่จะทำให้ไซเป็นเหมือนคนที่ทำให้พี่โจ้ต้องทุกข์ใจ แต่ถามว่าไซรู้สึกกังวลไหมไซไม่ได้กังวลนะคะ แต่ไซแต่มันเป็นความรู้สึกที่มันพูดไม่ถูกอะค่ะเพราะเป้าหมายเดียวของไซเนี่ย คือไซอยากช่วยพี่โจ้ แล้วจะทำอะไร ทรายบอกพี่โจ้อยู่แล้ว พูดเหมือนเวลาเด็ก ๆ เขาพูดอะค่ะ พี่คะเดี๋ยววันนี้หนูไปนี่นะ พี่คะเดี๋ยวหนูไปเจอเพื่อน พี่คะเดี๋ยววันนี้หนูไปงานศพไปเจอคนนี้คนนี้นะ พี่โจ้รู้จักทุกคนนะคะ เพื่อนของทรายเราอยู่กันมาหลายปี สู้กันมาด้วยกันหลายอย่าง แล้วก็วันที่หกนะคะ ที่เขากล่าวว่าไปดื่มอยู่นู่นนี่นั่นสนุกสนานเฮฮา ทรายพูดได้เลยว่าวันนั้นทรายยังโทรขอความช่วยเหลือขณะอยู่ในร้านอาหารกับสสไผ่อยู่เลยค่ะ ว่าท่านพอที่จะสามารถช่วยอะไรได้บ้างไหมคะอะไรเงี้ย ทุกวินาทีของทรายมีแต่คิดเรื่องพี่โจ้นะคะ ปกติไม่ได้ออกจากบ้านค่ะ
แล้วก็มีการตรวจนักการเมืองเองใช่ไหมฮะ
โทรหาจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้นอกจากเราไปยื่นเรื่องร้องเรียนหลาย ๆ ที่ ทั้งสถานีตำรวจหรือว่าอะไรต่าง ๆ อะไรเงี้ย จะไปทุกที่จริง ๆ ค่ะ อย่าว่าแต่ที่ที่มันเป็นสถานที่เพื่อร้องเรียนเลย คนข้างบ้านทรายก็พยายามขอความช่วยเหลือมาแล้ว เท่าที่เด็กคนหนึ่งมันจะคิดได้อะค่ะ ทรายทำทุกอย่างแล้วจริง
คนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องไปคุณไผ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆ ก็อย่างที่ทรายบอกค่ะ ทุกหนทางที่ทรายสามารถทำได้นะคะ แล้วท่านก็เป็นผู้มีเมตตานะคะ วันนั้นท่านก็ยังบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะเช็คให้ ก่อนหน้านี้ก็มียื่นเอกสารไปอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
เป็นการตามเรื่องร้องเรียนที่เราเคยร้องมาตลอด
ใช่ค่ะ เป็นการตามเรื่องแล้วก็เป็นการ เอ่อ รายงานอะไรหลาย ๆ อย่างเพิ่มเติมด้วยค่ะ ว่าตอนนี้มันเป็นอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
สอบถามทางอ่าคุณจูค่ะ ที่ผ่านมาพฤติกรรมของพี่ชายเขาทำให้ครอบครัวบอกได้ค่ะว่าเขาว่าต่อสู้เพื่อพี่โจ้
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้าง
ก็น้องก็ช่วยทุกอย่างตามที่น้องพูดนะคะ ทุกเรื่องทุกอย่าง
ทราย
ซึ่งครอบครัวก็เห็นมาตลอด
ค่ะ
วันนี้เองที่เราไปพบคณะอนุกรรมการเนี่ยค่ะวันนี้ทางคณะอนุกรรมการก็บอกชัดเจนว่าไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษนะเพราะว่าตำรวจทำคดีที่เกี่ยวข้องกับสบอึ้งหักด้วยตรงนี้เรามั่นใจหรือมีความกังวลเกี่ยวกับคดีนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ทุกอย่างคดีมันก็อยู่ที่ที่หลาย ๆ หน่วยงานนะคะ เข้ามาร่วมกันก็กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาช่วย แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ความเมตตาได้ได้ความยุติธรรมจากทุกองค์กรค่ะ
คุณทรายก็สอบถามกำหนดการนี้ก็คือยัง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 ไม่ทำอะไรกิจศพยังเก็บไปก่อน
ยังเก็บไว้ก่อนค่ะ
เบื้องต้นกี่วันนะคะ
ตอนนี้ยัง ยังอยู่ในการคิดกันอยู่เลยค่ะ เรายัง
จะมีการส่งมาผ่าพิสูจน์อะไรเพิ่มเติม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้ว
วันนี้ครับทางที่ราชทัณฑ์เขามีการจำลองเหตุการณ์นู่นนี่นั่นหนึ่งครับทางครอบครัวเหมือนคาดหวังว่าการจำลองตรงนี้มันจะส่งผลหรืออะไรกับทางครอบครัวเราบ้างไหมครับที่สามารถที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ
ไม่ได้ตามข่าวเลย
อืม ยังไม่ได้ดูเหมือนกันค่ะ
ในส่วนของตำรวจเองที่จะมีการตรวจสอบคลิปเสียงบันทึกการสนทนาระหว่างคุณทรายกับคุณโจ้ผ่านมือถือที่เราไปเยี่ยมอะครับมีความกังวลใจไหมระยะเวลาที่มีการบันทึกทั้งหมดจะมีประเด็นอะไรที่จะเป็นแรงจูงใจหรือเปล่า
ค่ะ เอ่อ อย่างที่บอกค่ะ ทรายไม่ใช่ความทุกข์ของพี่โจ้ ทรายไม่เคยทำให้พี่โจ้ไม่สบายใจนะคะ ทรายเต็มที่แล้วพี่โจ้ก็รู้ดีค่ะ ใช่ค่ะ แล้ว
ที่มีการวางมือถือแล้วตะโกนคุยกันเพราะรู้ไหมครับว่าจะมีการอัดเสียงเลยเลยไม่โทรผ่านมือถือตะโกนแทน
ค่ะ พี่ พี่โจ้เขาบอกค่ะ ใช่
อืม
แต่ไม่ต้องการไม่ต้องการประหารเพราะเราต้องการคุยเรื่องส่วนตัว
อ๋อมันมันก็ไม่ใช่ส่วนตัวอะไรหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องที่พี่โจ้เขาอยากดำเนินคดีเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทีนี้ก็จะภาพตะโกนออกมาโวยวายมาประมาณ
ใช่ อืม มันอาจจะคล้ายโวยวายแต่ว่ามันมันไม่ใช่ใช่ค่ะมันเหมือน เพราะว่ามันห่างกันพี่โจ้เขาจะบอกว่าไปจัดการเรื่องนี้อย่าอย่าลืมเรื่องนี้ด้วยนะดำเนินการแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
พอพูดเสร็จก็เดินเข้าเลยไว้พูดต่อเนี่ยว่า
จริง ๆ เราก็คุยกันเต็มที่ค่ะ
ต่ออีก
หนูหนูไม่ค่อยแน่ใจว่ามัน ก็คือคุยคุยกันแบบนั้นนะคะเป็นปกติ
นานหลายชั่วโมงเลยนะสองถึงสามชั่วโมงเลยนะ
อืม ปกติก็คุยประมาณนั้นค่ะ
ตอนที่ตะโกนใช้เวลานานๆเนี่ย
ปกติเป็นปกติถ้าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องที่จะดำเนินการเรื่องคดีเนี่ย ก็จะตะโกนค่ะ ไม่ต้องการให้ใครรู้ค่ะ
ตะโกนเกี่ยวกับคนแต่มันอาจจะห่างแล้วคงใช้เสียงดังหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นทุกครั้งที่ไปเยี่ยมก็จะใช้วิธีนี้ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องประมาณนี้
คุณซายมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเมื่อประมาณปีที่แล้วเหมือนพี่โจ้เขาโมโหหรือหงุดหงิดอะไรถึงขั้นขว้างโทรศัพท์ในเรือนจำไหมครับ
อืม ไม่มีนะคะ ไม่มีค่ะ ใช่ จริง ๆ ไอ้หลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ย พี่โจ้เนี่ยถือศีลนั่งสมาธิอะไรตลอด คือเวลาเข้าไปก็จะคอยสอนแต่ธรรมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาว่าง ๆ แกก็จะเล่าให้ฟังว่าวันวันนี้แกทำความดีอะไรบ้าง วันนี้ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย นั่งสมาธิแล้วเป็นยังไง อ่านหนังสือบทไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อันนี้ยืนยันว่าจะพูดอย่างเลยนะเรื่องที่เรามีทำให้กับผู้กับโดยต่อ
คือตอนนี้ใจอะค่อนข้างมั่นใจว่าเรื่องมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ขอให้เป็นกระบวนการยุติธรรม
ตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องอะไร ใช่ เพราะเราก็ให้ปากคำแจ้งข้อมูลข้อเท็จจริงต่าง
ค่ะ
ๆ ไปหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เชื่อในท่านทวี แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่ยื่นมือเข้ามาช่วยพี่โจ้อะไรเงี้ยค่ะ คือขอบคุณจริง ๆ ค่ะใจใจเชื่อมั่นในความยุติธรรม
นะครับขอบคุณมาก